เราสามารถขี่มันได้ด้วยนะ เดี๋ยวลองใส่ สร้อยคอทองสิ มันจะเท่แค่ไหนกันเชียววะ ถอดออกมาแล้ว นี่เพิ่มความโหด โอ้ยโคตรเท่นะครับ ไป โอเคนะผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะฮะ AonglyTV อีกเช่นเคยนะครับผมกันอีกแล้วในเช้าที่แสนสดใสนะครับผมเอาอีกแล้วไอ้น้องตัวที่ part เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย part ที่8แล้วมั้งนะครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนไปจับสัตว์ล่องหนกันเองนะครับไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมนะเพราะว่าถ้ำกลาง map ตัวนี้มันก็ โหดใช้ได้เลยนะครับผมซึ่งเราก็ยังไม่มีชุดเกราะอะไรเลยนะครับผมจะลงมาซะแล้วนะครับผมเอาละคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนะสำหรับวันนี้ ป่ะถ้ำกลางแบบจะยากแค่ไหนกันเชียวไว้น้องเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศนี่อึมครึมกันเลยทีเดียวเชียวนะครับโคตรน่า ที่จะน่ากลัวนะครับผมนะ ในการจับสัตว์ล่องหนเนี่ยเราต้องไปยิงให้มันสลบแล้วก็เคลมเอาอยู่ในถ้ำเลยนะครับผมซึ่งถ้ำที่ผมแนะนำก็จะเป็นถ้ำนี้แหละฮะคุณผู้ชมอยู่ตรงกลางแมปเลยนะครับผมสัตว์เยอะดีนะครับผมถ้ำนี้ โอ้ตรงนี้มีเอ็กซ์เพลโนตถ้าเราอยากจับตะขาบล่องหนเราก็มาจับตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็พวกแมงมุมแมงป่องพวกเมกะโลโซลัสนะครับผมแล้วก็พวกค้างคาวอะไรเงี้ยนะครับผมก็สามารถจับได้เหมือนกันนะครับผมโอ๊ย มันโหดถ้ำนี้มันโหดประมาทไม่ได้นะฮะ ไป ไม่รู้ว่าผมจะได้สัตว์ตัวไหนบ้างนะครับผมวันนี้ โอ้โหเยอะมากเลย เคลียร์แมงมุมเคลียร์แมงมุม ที่จริงเราจะกินยากันแมลงลงมาก็ได้นะแต่ว่า มันมีงูด้วยนะ เรียบร้อยครับหมดตี้โอ้โหตะขาบกับงูมาแล้ว ตรงนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะผมนะสำหรับคนที่ กลัวพวกงูพวกแมลงอะไรเงี้ย โอ้โหเมื่อกี้กดผิดนะครับผมกดปิดหน้าจอเฉยเลยนะครับผม งูมาพอดี เรียบร้อยคือเราจะฆ่าแล้วก็เก็บชิปออกไปชุบเนี่ยไม่ได้นะฮะ มันทำให้สัตว์ตัวนั้น skill ล่องหนหายทันทีนะคุณผู้ชม ตรงนี้โอ้โหเมกะโลซอรัสครับผมเลเวล45ฆ่าทิ้งไปเลยเปลี่ยนมากวนเราทีหลังนะฮะ ลงไปข้างล่างหน่อยดีกว่าเดี๋ยวผมจะทำการยึดถ้ำนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราขาดฟินฮะ เราไม่สามารถทำ เข้าไฟได้นะฮะคุณผู้ชม บรรยากาศโคตรน่ากลัวเลยนะครับผมถ้ำเนี้ยเฮ้ย แมลงมุม ฆ่าไปก่อน เดี๋ยวมันมายุ่ง นี่ แบบนี้เนี่ยเราจะทำในถ้ำเยติได้ไหมนะครับผมไม่ได้นะผมถ้ำเยติเราไม่สามารถจับสัตว์ในถ้ำนั้นได้นะครับเพราะว่า เวลมันอาจจะเยอะเกินนะครับหรือว่า ถึงเราจะยิงให้มันสลบในถ้ำแล้วนะมันก็ ไม่สามารถกินอาหารได้นะครับผมโอ้โห โดน nerf ยับเลยนะครับผม ที่จริงผมจะจับแมลงป่องก็ได้นะแต่ว่ามันเดินช้านะผมไม่ค่อยชอบ
ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการวางเตียงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ตายละ ฮึบ ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะเจอตัวอะไรก่อน ที่น่าจับ โอ้โหเวลยังน้อยอยู่ ฆ่ามันก่อนเดี๋ยวเป็นปัญหา เดี๋ยวตัวนี้เป็นปัญหานะฮะ เฮ้ย โอ้ย งูมันหลอยครับ น่ากลัวนี่งูเนี่ย ไม่มีจระเข้อะไรไหมวะ โอ้ปิรันย่าเต็มเลยครับ นี่ต้อง ฆ่าปิรันย่าก่อน ในน้ำมีตัวอะไรไม่เอ่ยอู้จระเข้จระเข้ อุ้ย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  ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ไอ้ห่าเอ้ยจระเข้เต็มเลย โอ้โหเลเวล100ตัวนี้เวลอะไรวะเนี่ย200ครับ จระเข้3ตัวคุณผู้ชม ผมเกือบเดทสมอลเล่ ว้า ให้มันโหดจังวะ ไอ้จระเข้ เอาสิ ขึ้นมาไม่ได้ฮะ ไอ้น้อง สลบไหมมึงวันนี้ น่าจะสลบแล้วนะครับปล่อยมันไป เดี๋ยวมันก็สลบแล้ว โอเคเรียบร้อยครับผมสลบ มีตัวอะไรอีกไหมวะ มีแมลงป่อง ไหนข้างล่าง มีจระเข้อีกไหมไม่มีแล้วนะครับ จระเข้หมดแล้ว งั้นก็เอาตัวนี้เลยด้วยกันนะครับ ไปไหนแล้ววะ ไอ้น้องเอ้ย เลเวลยังน้อยอยู่นะฮะ ได้อยู่ละมั้ง หรือว่าไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวผม เอาไงดี คิดยากนะ โอเคเอาตัวนี้ก็ได้ เอามาเลย โอ้คนใหญ่เลยครับผม ทีนี้ก็รอฮะ เฮ้ยโอ้โห95เซ็งเป็ดเมื่อไหร่จะเต็มร้อยวะเนี่ย <laughs> รอโคตรนานนะฮะ อีก taming เดียวนะครับผมเดี๋ยวก็ได้ละ จระเข้ล่องหนตัวนี้ตึงแน่นอนจะบอกให้
บรรยากาศช่าง น่ากลัวจริงๆจะเต็มแล้วนะครับคุณผู้ชม น่าจะได้เลเวล300กว่าๆนะฮะ
เรียบร้อยครับผม317เลเวลครับผมจระเข้เราตัวนี้ เดี๋ยวเรารีบ ชิ่งจากที่นี่ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไอ้จระเข้ตัวนี้ก็ จะตามเราออกไปเองอุ้ย อย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน ไอ้นี่กีกาย่อส่วนในตัวเนี้ย เวียนเลย ไปเดี๋ยวเราออกไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวก็จะตามเราออกมาเอง ผมจะไม่บวกกับตัวอะไรแล้วนะ หลบไปหลบไป ไม่อยากสู้แล้วนะครับเลือดจะหมดแล้วไอ้น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่า ได้สัตว์ล่องหนมาแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้กำลังจะมืดพอดีนี่ไงจระเข้มันออกมาเองนะครับ <laughs> ไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือว่าอะไรหรือเปล่านะฮะแต่ว่า แปลกมากนะครับ ผมเจอบ่อยมากผมก็เลยชินแล้วไม่ต้อง request มันก็ได้นะครับเดี๋ยวมันก็ออกมาเอง <laughs> เน่จระเข้ล่องหนเรานะครับคุณผู้ชม โหเดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันล่องหนยังไงนะ เนี่ยของดีนะครับคุณผู้ชมนะ ไปเดี๋ยวกลับบ้านกัน เอาละฮะตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านมาที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหหน้าตานี่โคตร ดูร้ายนะครับน่ากลัวมากเลยนะครับ ดูสิ โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับ ดูว่าจะใหญ่กว่าจระเข้ ปัจจุบันมากนะฮะดูสิ โอ้โห อันนี้มันชื่อชาโคนะครับผม ชื่อแปลกประหลาดมากใส่อาหารให้มันเลยเราสามารถขี่มันได้ด้วยนะ เดี๋ยวลองใส่ สร้อยคอทองสิ มันจะเท่แค่ไหนกันทีเดียววะ ถอดออกมาแล้ว นี่เพิ่มความโหด โอ้ยโคตรเท่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปขี่กันดีกว่านะฮะคุณผู้ชม โหวิ่งเร็วมาก ขี่ลงน้ำ โห โห ลงน้ำยิ่งเร็วเลยนะครับ โห อันนี้ไม่ได้เพิ่มความเร็วนะฮะอันนี้วิ่งเร็วจริงๆมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันล่องหนยังไง นะฮะ โหกัดแมลงปอไม่โดน นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันล่องหนยังไงครับ เฮ้ย แมลงพวกนี้หลบไปสิ มันจะทำให้สัตว์โดยรอบนั้นไม่มองเห็นเรานะครับเนี่ยอย่างเช่นไอ้ แมลงพวกนี้นะครับก็โดนผมกัดแบบง่ายๆเลยนะ มันจะไม่มาบินตอมเลยนะ เหมือนมันไม่เห็นอะ เนี่ย อันนี้ก็ไม่วิ่งหนีครับผมเหมือนไม่รู้อะว่าตัวอะไรกัดอยู่ เนี่ย ไม่วิ่งหนีเลยนะครับ ดูสิแต่ตัวม้าลายเนี่ยมันวิ่งหนีตัวอื่นมานะครับคุณผู้ชมดูสไปโนจะไม่เห็นผมเลยนะ เนี่ย มันมองไม่เห็นผมเลยเดี๋ยวผมจะกัดให้ดู นี่ แล้วก็หยุด เห็นไหม กัดทีนึง อ่ะไม่รู้สึกตัวเลย เนี่ยนะครับ มองไม่เห็นนะฮะ มันเป็นอย่างนี้ทั่วทั้งแมปเลยนะครับผม สำหรับสัตว์ทุกตัวเลยนะครับผมมันจะล่องหนหมดเลย นี่ อย่างนี้พี่เอาไปฆ่าไททันได้ไหมครับพี่ได้ครับ นี่ แต่ผมยังไม่เคยเอาไปลองนะกับไททัน ให้มันตีกับตัวอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ไหนขอเบาเสียงลงหน่อย นี่แน่ ปั๊บ กัดฟรีกัดฟรีนี่กัดฟรี โคตรดีนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่รู้เรื่องอะไร เห็นไม่ได้กัดอยู่เนี่ย นี่เดี๋ยวเราลองยิงลูกสลบดูดิ มันจะมองเห็นเราไหม เฮ้ยอย่างนี้มองเห็นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้น สัตว์จะเห็นต่อไหม เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันตีไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อ อย่างนี้แสดงว่าเห็นนะครับผม ถ้าเราไม่ยิง ไอ้นี่มันไม่เห็นนะฮะ นี่ จะไปไหนล่ะ รู้สึกว่ามันจะกระโดดได้ด้วยเนี่ย นี่ เรียบร้อยครับ เราสามารถ ไอ้นี้ด้วยนะ เราสามารถ คาบมันหมุนได้ด้วยนะ นี่ เอามันเข้าปากแล้วก็หมุนเนี่ยหมุนในเทเลเบิร์ดเห็นป่ะ เราสามารถจับคนแล้วก็จับสัตว์ตัวเล็กได้ด้วยนะครับ ตัวนี้จับได้ไหม ตัวนี้จับไม่ได้นะฮะ แต่ไงเราก็ตีฟรีอ่ะ เนี่ย แต่จะช้านิดนึงนะครับผม ตอนเรากัดเนี่ยเราจะเดินไม่ได้นะฮะเนี่ย ก็จะแปลกนิดนึง โอ้โห นี่คุณผู้ชม โคตรเท่ เดี๋ยวเอาเนื้อตัวนี้มากินก่อน เดี๋ยวเรากลับบ้านกันฮะ เราได้ตัวล่องหนมานะครับ คือเราสั่งมันไปตีก็ได้นะฮะเราจะสั่งมันไปตีก็ได้ เดี๋ยวผมลองให้ดู ลองไปตัวนี้ ไหนลองสั่งซิ ไปเลย ดูนะดูนะ มันจะเห็นไหม เฮ้ยอย่างนี้เห็นเว้ย แปลกว่ะ กัดมันกัดมัน เอ้าไม่เห็นแล้วนะครับ เหมือนให้โดนกัดฟรีเลย นี่ป่ะไปกลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวลอง ว่าได้ไหมวะ โอ้ไม่ได้นะครับหมาไม่ได้ ตัวนี้ล่ะ ไม่บินหนีเว้ย มองไม่เห็นนะครับ กัดฟรี สู้กับหมีดิ หมีเวลอะไรวะเนี่ย นี่แน่ไอ้น้อง รู้หรือเปล่าใครตีแกอยู่โอ้ไม่รู้เรื่องเลย เรียบร้อยครับ เสียชีวิต โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันครับผมเดี๋ยวถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้กับเจ้าชาโคสลัดเฮ้ยมันชื่ออะไรนะมันชื่อชาโคนะครับ นี่ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ